เอ๊ะ
อะไรวะ
ซ้ายมานะ
มา
เก็บเสียงนะ เห็นไง
วิ่งแล้ว
นั่น
ตายตัวนึง ข้างบนมีมั้ง
อยู่ไหน
ข้างบนข้างบน
ตายตายตาย
เฮ้ย มีซ้ายอีกเนี่ยตะคิม
ปาร์ตี้เหรอ
หน้าผม
ตัวขวาเรา
ไม้แตก ไม่รู้ใส่ได้เปล่า
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพและราคาถูกเกม Arena Breakout เพียงแค่ใช้เลข UID เท่านั้น รับรองความคุ้มค่าถูกกว่าเติมเองลดถึง 30% กันเลยทีเดียว และเขายังมีบริการเติมเกม mobile อื่นๆอีกมากมาย สามารถติดต่อได้ที่เพจ Apple Mint รับเติมเกมและ Line @applemint และราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงโปรดสอบถามแอดมินทุกครั้งด้วยนะครับ
พี่บังกันตัวไหน
ฮะ ไหนติดกล่องไอ้สัตว์ไหนก่อสี่แต่คิม เหลือจะเชื่อ
เอาดี เฮ้ย
อะไรอ่ะเซ
เฮ้ยวันนี้นายเยอะว่ะ
ตสุดท้ายของเขา อันนี้ผมยิงได้มาโอเค
โอ้ภารกิจครับเนี่ยครับว่าเมนละ
ปลด
ตีเองเหรอ
ปลดไอ้เหรอบันเดิลเหรอ
ว่ามีกดบันเดิลกันด้วย
ดีอยู่
เอ๊ะหายเข้าแล้ววะ
เล่นลูกสามเองอ่ะ ลูกสี่อยู่ในนี้ ไม่ผมยิงเนี่ยมาได้ผมไม่ได้ลงไหนครับทุกคน ไม่ต้องกลัวหรอกเพราะผมไม่ได้เก่งในขนาดนั้นหรอก
อยู่ที่ระยะปืนเรา
ซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองมันไป เฮ้ยหน้าผม
อะไรอะ
เนี่ยเดินเข้าเนี่ยเออ
ฝั่งตรงข้ามเหรอ เฮ้ย
ตายตายตัวเด้ง
เกาะเกือบแตกอะ
รู้จักมือระเบิดอีกแล้ว เฮ้ยมีคนยิงขึ้นยิงไหนวะ ยุทธภัณฑ์ปะ
ข้างในอย่างนี้แหละหลังไม่มี ไม่ชัวร์
มันขึ้นยิงฝั่งขวาผมอะฝั่งแดง
ยอมฮะ มัน
อืมเฉลิมยุทธภัณฑ์พอมีศพ ข้างบนลงมาตะกี้
มีบอทอยู่นะตูน
แล้วขึ้นแดงไหนอะตะกี้เนี้ยมันขึ้นทางขวามือผม ไปหน้าผม
อ๋อตรงเต็นท์ตรงเต็นท์
ตัวไหนแตกอะหัวไหนแตก
พอ
ผมเจ็บผมเจ็บผมเจ็บ
โอ้บอท โอ้ อันนี้ก็ไหนเนี่ยตูนไม่โผล่ตัวนี้
ใช่
เฮ้ยไหนไต่หัวได้ตูนเอาดิ
ใส่อยู่เหรอ
เออ
ไม่รีบไม่รีบ
หายไปปวดอ่ะ ไอ้ตูนได้ไหนอีกจะ
ไหนเหรอ
ดวงดีจัดวันนี้มือมึงมาวันนี้มือมึงมาตูนอ่ะ
ได้คุ้มเสียไปเนี่ย
อยากแก้ปวด
ฮะ
<laughs> เมื่อคืนนะ
มันได้คุ้มเสียหรือเปล่า
เตงโงตัวเตงโง ขอหน่อยแล้วกัน ใครวะ
มาตับผม
เสียงตัวตับใครวะ
มาตับผมตับผม
อ๋อ ไอ้ตูนมันอิ่มแล้วไอ้ตูนได้ไหนแล้ว แบ่งน้องมันมาหน่อย
เชี่ยโคตรอิ่ม
ผมทิ้งของไว้ไหนวะ ใส่ท้ายปืนกับไม่ใส่ต่างกันครับต่างกัน ทิ้งของไว้ไหนอะ เอาลืม
พี่ขอแซบแป๊บนึงนะ ใช่
เกาะก็เอาตอนเนี้ยเกาะราคาขึ้น หลัง ลืมจริง ข้างเขาบนข้างบน ใกล้ๆหอคอยอ๋อโอเค
เน็ตแม่นจ้าดอะ ของตีผมหมดเลย เอ็กโดเนทพี่ใช่ไหมล่ะ
รหัสยอดเลย
1,900
กว่า